ตีความกันสนั่นเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม มายพริตตี้สาวคนสนิทโตโน่เคลื่อนไหวแล้ว แห่อึ้งค่ะโพสต์แบบนี้หมายถึงใคร หลังจากเก็บตัวเงียบมานานให้ได้พักสงกรานต์กันแบบฉ่ำๆกับข่าวร้อนประเด็นใหญ่ที่คนเนี่ยให้ความสนใจนะคะกับกรณีของโตโน่หนุ่มเพชรแฟนมายสาวมายอดีตทีมงานและณิชานางเอกดังความวุ่นวายเกิดขึ้นหลังจากที่เพชรค่ะออกมาแฉโตโน่คาดอาจมีความสัมพันธ์เกินคนทำงานกับมายแฟนสาวของตัวเองค่ะ ล่าสุดทางด้าน IG ของมายนะคะได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังเงียบมาพักใหญ่โดยการโพสต์เนื้อหาที่กำลังจะกล่าวผ่านโลกออนไลน์แบบนี้เนี่ยตีความได้หลากหลายแง่มุมเลยล่ะค่ะ โดย IG ของมายนะคะได้แชร์แนวคิดปรัชญาชีวิตคติคำสอนว่าหลังจากนี้ฉันจะรักตัวเองและทำเพื่อตัวเองบ้างนอกจากนี้นะคะก็ยังมีข้อความอีกค่ะที่บอกว่าก็พยายามอยู่นี่ไงพยายามที่จะทำเป็นไม่รู้สึกอะไรอยู่นี่ไงพร้อมกับโพสต์อีกว่าน้ำตามันไหลออกมาเองฉันไม่ได้อยากร้องไห้สักหน่อย ท่ามกลางข้อมูลจากเพจต่างๆที่เป็นต้นตอออกมาโพสต์เนื้อหาแปลกๆค่ะที่บอกว่าอาหารหมา งานนี้นะคะจะเอี่ยวโยงกับกรณีที่เกิดขึ้นหรือไม่ต้องจับตามองกันค่ะขณะที่วันนี้นะคะ 16 เมษายนเนี่ยทางด้านเพชรค่ะแฟนหนุ่มของสาวมายนะคะได้เดินทางมายังรายการโหนกระแสพร้อมเคลียร์หลากหลายประเด็นค่ะไม่กลับไปคืนดีกับมายมันเป็นไปไม่ได้รวมถึงเคลียร์เรื่องเรียกเงิน5 ล้านโตโน่เนี่ยก็ไม่จริงนะคะโอ้โหชาวเน็ตรอใส่ใจจริงๆค่ะ ด้านเพจดังอย่างอีแฉบวกหมดไม่สนค่ะก็ได้มาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยว่าจะไม่ขอพูดถึงโตโน่และเชียวแต่ก็ขอสักหน่อยนึงละกันนะโตโน่บอกไม่รู้ว่าผู้หญิงแฟนแน่ใจนะว่าไม่รู้แรกๆอาจจะไม่รู้แต่พอรู้ก็ยังไปต่อ แถมยังเอาส่วนข้อเสียของนิชาไปเล่าให้ผู้หญิงฟังทำไมต้องเล่าทุกคนมีข้อดีข้อเสียกันทุกคนแหละยิ่งตัวเองเป็นผู้ชายยิ่งไม่ควรนินทาแฟนหรือจะอดีตแฟนให้ใครฟังด้วยซ้ำบอกจะไม่มีการแถลงการใดๆที่ไม่กล้าออกมาแถลงเพราะอายหรือกลัวทัวร์ลงกันแน่หรือเพราะกลัวจะพูดคนละเห็นแววตาคำพูดคนไม่จริงใจถึงได้มัวแต่หลบหลังผู้หญิงมัวแต่หลบข้างหลังผู้จัดการห่างนิชาแค่2 อาทิตย์ความจริงก็ไม่ได้นานมากนะแต่ถึงอย่างไรก็ตามปรบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดังจริงนั่นแหละทั้งนี้เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะคะโอ้ต้องติดตามกันต่อไปค่ะส่วนทางด้านมายเนี่ยจะออกมาให้สัมภาษณ์ในมุมของตัวเองหรือไม่อย่างไรก็ต้องเฝ้าดูกันต่อยาวๆนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราได้ทราบมาแค่มุมเดียวเท่านั้นก่อนจะวิเคราะห์เรื่องทั้งหมดได้ว่าอะไรเป็นอะไรต้องรอให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเนี่ยได้ออกมาเล่าความจริงของตัวเองกันก่อนค่ะ เรื่องแบบนี้คนไทยชอบใส่ใจอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะต้องบอกว่าเธอเป็นที่สนใจว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยดูสวยสะดุดตาจริงๆไม่แปลกใจที่จะมีข่าวกับนักร้องหนุ่มหล่อซึ่งเธอเก่งแล้วก็ขยันมุมานะนะคะแถมความสามารถก็ล้นเหลือสวยเก่งครบเครื่องสาวฮอตที่หนุ่มๆทั้งงานมอเตอร์โชว์เนี่ยต้องเหลียวหลังค่ะมาดูประวัติเธอกันสักหน่อยนะคะเธอชื่อจริงว่าพัชรบุตรบุญชูค่ะอายุ 30 ปีการศึกษานะคะคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตพร้อมด้วยดีกรีดาวคณะเลยค่ะโดยมาเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงและอีเวนต์จากการรับหน้าที่เป็นพริตตี้และ MC ในงานระดับประเทศที่ผ่านมานะคะเธอเคยเข้าร่วมการประกวด A c a s g i r Thailand 2024 ในงาน Bangkok Auto Salon 2024 รวมถึงยังรับหน้าที่เป็นหนึ่งใน brand ambassador งานมอเตอร์โชว์ปี 2024 และรับงานพิธีกรต่างๆในงานอีเวนต์ และก็ได้ร่วมงานกับคนดังมากมาย รวมถึงนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะสาวมายเป็นเจ้าของสินค้าบราที่ใช้ชื่อแบรนด์ว่าไมโซด้วยใครอยากอุดหนุนสินค้าเจ้าตัวนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ IG ไมโซบรากันได้ค่ะ